สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับดิฉันอามิกับการแบ่งปันข่าวสารของชิบะอินุนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะก็ยังคงเกาะติดตามเกี่ยวกับ Shibarium ค่ะนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะก็มีข่าวเขียนถึงสองข่าวค่ะนอกจากนี้ก็ไปติดตามเดฟหัวหน้านักพัฒนาค่ะที่เตรียมงานที่กำลังจะเปิดในเดือนสิงหาคมนั่นเองนะคะ และนะคะ ปลาวาฬค่ะมีการเคลื่อนไหวของปลาวาฬที่นะคะมีเหรียญชิบะถือจำนวนมากค่ะก็มีการกังวลว่าปลาวาฬตัวนี้อาจจะขายหรือไม่นะคะเดี๋ยวเราไปเกาะติดตามสถานการณ์กันค่ะก่อนที่เราจะไปติดตามข่าวสารของชิบะนะคะคลิปนี้นะคะไม่ใช่เป็นการแนะนำในการลงทุนนะคะการจะลงทุนเพื่อนๆอย่าลืมนะคะความรู้บริหารความเสี่ยงค่ะนะคะใช้นะคะ ใช้ความรู้ของเราทำการบ้านด้วยตัวเรานะคะเราไปดู คำเตือนด้วยภาษาสักเล็กน้อย เราไปเริ่มสภาพตลาดกันก่อนเลยนะคะตอนนี้ตลาดก็เริ่มมีทั้งเดียวมีทั้งแดงมีทั้งเขียวค่ะนะคะก็มีเขียวอยู่สลับสลับกับแดงนะคะ อย่างวันนี้ในอเมริกาก็ปรากฏว่าวันนี้เป็นวันศุกร์อเมริกาค่ะก็ตลาด ปิดตลาดด้วยความเขียวขจีนะคะกลุ่มของหุ้นนั่นเองนะแต่ในส่วนของคริปโตบิตคอยค่ะไม่ได้พุ่งตามตลาดเลยค่ะบิตคอยปรากฏว่านะคะทุบลงไปนั่นเองนะคะก็เหมือนกับเป็นการเล่นรอบแบบสั้นๆไม่ได้รอบ หนักเท่าไหร่นะคะก็วิ่งระหว่างสามสิบกับสองสิบเก้านั่นเองนะคะนั่นก็คือส่วนของ Bitcoin และตอนนี้ค่ะ Bitcoin กำลังจะไต่ขึ้นไปอีกรอบแล้วนะวันนี้ไต่ไปสามสิบค่ะแล้วก็ทุบลงมาที่สองสิบเก้านะคะและตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นไปอีกรอบนะคะฉะนั้นน่าจะเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะนะคะถ้าไปดูภาพใหญ่ก็น่าจะเป็นลักษณะทรงออกข้างค่ะนะคะค่อยๆไต่ขึ้นนั่นเองนะคะ เรามาดูของชิบะนะคะตอนนี้ชิบะก็บวกอยู่ หนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะ นะคะตอนนี้ก็อยู่ที่เจ็ดแปดเจ็ดอยู่นะคะกำลังนะคะพักตัวค่ะวันนี้ช่วงตอนเช้าของ อเมริกาชิบะก็ดันไปที่แปดร้อยกว่าค่ะหลังจากนั้นก็ทุบลงมามีมีปลาวาฬเทขายค่ะนะคะดิฉันก็คาดการณ์ว่าอย่างนั้นตอนนี้ก็เป็นลักษณะทรงออกข้างอยู่นะคะก็อยู่ที่ราคาวิ่งอยู่ระหว่างเจ็ดร้อยกับแปดร้อยนั่นเองนะคะแรงอยู่ที่สิบเจ็ดนะคะ เม็ดเงินใน Market Cap ก็อยู่ที่ สี่จุดหกสี่ billion ค่ะนะคะ volume ช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาก็คือ เก้าสิบแปดจุดเจ็ดหนึ่ง ล้านนะคะ การซื้อขายณตอนนี้ค่ะ ศูนย์ห้า ตัว เจ็ดแปดเจ็ด นะคะ นี่ก็คือสถานการณ์ราคาล่าสุดของชิบะอินุนะคะ เราไปดูอารมณ์นักลงทุนค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบสอง ขยับขึ้นมาเล็กน้อยจากเมื่อวานนะคะ เรามาดูข่าวแรกกันก่อนเลยค่ะ ข่าวนี้พูดถึง Shibarium ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้เชี่ยวชาญ เชื่อว่า Shibarium จะทำให้ราคาชิบะนะคะสูงขึ้นนะ จะเป็นอย่างนั้นหรือไม่นะคะ ชิบะพร้อมแล้วที่จะเปิดตัว Solution นะคะ layer ที่สอง ที่จะทำให้การซื้อโทเค็นชิบะถูกลงมีประสิทธิภาพมากขึ้นและรวดเร็วขึ้น เครือข่าย แอล สอง ชื่อ Shibarium ได้รับการขนานนามให้พุ่งขึ้นราคาของชิบะนะคะ ไปสู่จุดสูงสุดใหม่ และแม้กระทั่งวางบนเส้นทางที่จะไปถึงที่หนึ่งเซน Shibarium เป็นการพัฒนาที่ได้รับการคาดหวังมากที่สุดในระบบนิเวศของชิบะ เนื่องจากนักลงทุนเชื่อว่าเป็นกุญแจสำคัญสำหรับการปรับตัวขึ้นของชิบะครั้งต่อไป อ่านี่ก็คือราคาสถานการณ์นะคะ เครือข่ายจะเรียกเก็บค่า ค่าธรรมเนียมแก๊สสำหรับการเริ่มต้นการทำธุรกรรม และค่าใช้ค่าธรรมเนียมเพื่อ burn โทเค็นชิบะอย่างไม่ ลดละ ดังนั้นนักลงทุนจึงมีความนะจึงวางนะคะ เดิมพันว่า Shibarium เป็นทางออกเดียวที่สามารถแก้ปัญหา ขยายขนาดของชิบะได้นะคะ Shibarium มีผู้เชี่ยวชาญไม่กี่คนที่เชื่อว่า Shibarium จะทำให้ราคาชิบะสูงขึ้น นักลงทุนนักวิเคราะห์คริปโตแตกต่างกันเกี่ยวกับผลกระทบ Shibarium ในการขยายราคาของชิบะในดัชนีความยั่งยืนขณะผู้เชี่ยวชาญด้านคริปโตเคอเรนซีนะคะ ห้าสิบห้า คนจากไฟเดอร์นะคะไฟเดอร์นะคะได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับ Shibarium ที่ช่วยให้ราคาชิบะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะคะผู้เชี่ยวชาญของ Flinders เพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เชื่อว่า Shibarium อาจมีผลกระทบเชิงบวกต่อราคาชิบะนะคะนักวิเคราะห์ประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ กล่าวว่า Solution แอล สอง จะไม่มีผลต่อราคาหลังจากเปิดตัว อย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กล่าวว่าพวกเขาไม่แน่ใจว่า Shibarium จะดันจะดีดนะคะหรือดึงราคาชิบะในแผนภูมิได้อย่างไรนะคะนี่ก็คือข้อมูลที่ไปสอบถามผู้เชี่ยวชาญนั่นเองนะคะสิ่งนี้ตรงกันข้ามกับสิ่งที่นักลงทุนคิดว่าอาจเกิดขึ้นหลังจากการเปิดตัว Layer สอง ผู้ถือชิบะส่วนใหญ่เชื่อว่า Shibarium จะนำโชคลาภมาให้พวกเขาในอีกหลายปีข้างหน้าแม้ว่า solution beta ของเครือข่าย Layer สองจะออกนะคะสำหรับการทดสอบแต่ Mainnet ก็ยังไม่ได้เปิดตัว วันที่นะคะเบื้องต้นสำหรับการเปิดตัวของ Shibarium ยังคงเป็นปริศนาเนื่องจากเครือข่ายอยู่ระหว่างการทำงานนะคะในขณะที่ชิบะซื้อขายอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ตัว เจ็ดจุดเจ็ด ดอลลาร์และลดลง หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อขายระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่างไรก็ตาม ชิบะก็ลดเกือบ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ จากระดับสูงสุดนะคะตลอดกาล ศูนย์สี่ ตัว แปด นะคะ ศูนย์สี่ ตัว แปด หก หนึ่ง หก ดอลลาร์ ซึ่งถึงในเดือนตุลาหกสี่นะนี่ก็คือ ข่าวค่ะนะคะข่าวนะคะข่าวแรกค่ะเราไปดูข่าวที่สองกันค่ะข่าวที่สองพูดถึงชิบะนะคะ Now Node นะคะก็คือเดฟนั่นเองแบ่งปันการอัปเดต ขั้นสุดท้ายก่อนเปิดตัว Shibarium นะคะ Mainnet นะ Now Node ได้เข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายของแผนการทำงาน Shibarium เนื่องจาก ผลักดันโครงการเพิ่มเติมเพื่อสร้างบนเครือข่ายการปรับขนาดชิบะเมื่อเปิดตัว Mainnet Now Node ผู้ให้บริการ Solution Blockchain A A Service นะคะก็คือแบรนด์ ชั้นนำที่อนุญาตให้ผู้ใช้เข้าถึงโหนดแบบเต็มและบล็อก นะคะ Block Explorer ผ่าน เอ พี ไอ ได้แชร์การประกาศครั้งสุดท้ายก่อนที่ Shibarium จะเผยแพร่บน Mainnet นะคะ Now Node นะ Now Node Shibarium ปรับปรุง Mainnet นะคะตามที่ผู้ให้บริการนะคะได้เข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่สามของแผนการ Shibarium หลังจากเปิดตัว เป็นเวลา สี่ เดือนขั้นตอนสุดท้ายนี้เกี่ยวข้องกับการทดสอบความเสี่ยงนะคะความเครียดการหยุดทำงานสำหรับโครงสร้างพื้นฐานของโหนด Shibarium นะคะขั้นสุดท้ายมันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องออนโหนดต่างๆการระบบการตรวจตรวจสอบความปลอดภัยนั่นเองการโหวตการลงคะแนนคะแนนเสียงต่างๆนะคะ จากการอัปเดตเมื่อวันศุกร์ดุ นะคะด่านที่สามถือเป็นภารกิจสุดท้ายของ Now Node ก่อนการเปิดตัว Mainnet ของ Shibarium ซึ่งคาดว่าใกล้ กว่าที่คาดไว้ในการเตรียมพร้อมสำหรับการเปิดตัว Mainnet Now Node เปิดเผยว่าโครงการพื้นฐานนะคะโหนด อาร์ พี ซี สำหรับ Shibarium ได้รับการทดสอบและพร้อมใช้งานแล้วการตั้งค่าโครงสร้างพื้นฐานสร้างแผนงาน Shibarium Stake วันนะคะ ในทำนองเดียวกันการดำเนินงานในขั้นที่สอง ซึ่งเกี่ยวข้องกับการผนึกพันธมิตรสำหรับ Shibarium ก็ประสบความสำเร็จอย่างมากสำหรับตอนนี้ เราได้มุ่งเน้นไปที่การเริ่มต้นโครงการเพื่อสร้างบน นะคะ Shibarium และพร้อมนะคะ เตรียมพร้อมสำหรับการเปิดตัวการอัปเดตนะคะ ดังนั้น Now Node จึงเสนอว่าจะมีการประกาศพันธมิตรอย่างเป็นทางการรายแรกในการรวมโหนด Shibarium อาร์ พี ซี ทันทีที่ข้อตกลงการเป็นหุ้นส่วนสิ้นสุดลง การประกาศตามแผนนี้คาดว่าจะปรากฏประมาณเดือนสิงหา การประชุมแห่งอนาคตบล็อกเชนเดือนสิงหา จำไว้ว่าคุซาม่าหัวหน้านักพัฒนาชิบะนะคะ ประกาศว่า Shibarium Mainnet จะเปิดตัวในระหว่างการประชุมบล็อกเชนนะคะ ซึ่งมีกำหนดขึ้นในเดือนหน้าที่โตรอนโต ที่น่าสนใจก็คือผู้พัฒนานามแฝงยืนยันในวันนี้ว่าเขาจะพูดในการประชุมบล็อกเชนนะคะ ในหัวข้อ Big อ่า Big Picture Pick to Shibarium นะคะ Pick to นะคะ การประชุมในเดือนสิงหาซึ่งตรงกับวันครบรอบปีที่สามของ Shibarium นั่นมีความสำคัญอย่างยิ่งเนื่องจากจะมีการเปิดเผยนะคะ Work Paper ของ Shibarium ค่ะ นี่ก็คือสิ่งที่มีการแบ่งปันตามรายงานโดย The Crypto Basis Wally นะคะ Welly นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในพันธมิตรชั้นนำของชิบะ จะพร้อมใช้งานในการประชุมเพื่อแสดงโทเค็นชิบะแบบกระจายอำนาจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทำนองเดียวกัน คุซาม่าเพิ่งประกาศนะคะ แจกตั๋วเข้าร่วมการประชุมบล็อกเชนนะคะ สำหรับผู้ถือ Rich นะคะ นี่ก็คือข่าวที่สองค่ะ เรามาดูข่าวที่สามกันค่ะ สองจุดห้า ล้าน เหรียญในชิบะยกเลิกการ นะคะโหลดโดยผู้ถือรายใหญ่แต่ราคาของชิบะนั้นขัดแย้งกันนะคะ ราคาชิบะท้าทายแรงโน้มถ่วงนะคะ แม้ว่าชิบะจะมีมูลค่าหลายล้านดอลลาร์ก็ตาม ในเหตุการณ์พลิกผันที่น่าทึ่งโทเค็นชิบะจำนวน สามร้อยยี่สิบ พันล้านเหรียญถูกระบุนะถูกระบายออกจากกระเป๋าเงิน ของบล็อกเกอร์นะคะคริปโตที่ล้มละลายนะคะ วายาเกะนะคะภายใน สิบสอง ชั่วโมงที่ผ่านมามูลค่าโดยประมาณของปริมาณมหาศาลซึ่งนะคำนวณจากราคาชิบะปัจจุบันอยู่ที่ สองจุดห้า ล้านดอลลาร์ที่น่าทึ่ง นี้เป็นการไหลออกของโทเค็นชิบะครั้งที่สาม นับตั้งแต่นะคะวายาเกะนะคะเปิดตัวนะเปิดใช้งานการถอนสำหรับลูกค้าในวันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะคะก็คือไอ้ ผู้ให้บริการนี้มันล้มละลายนั่นเองสิ่งที่น่าประทับใจในการพัฒนานี้คือนะก็คือแม้จะมีการโอนโทเค็นชิบะจำนวนมากแต่ราคาโทเค็นชิบะก็แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นที่ โดดเด่นในการซื้อขายในปัจจุบันตรงกันข้ามกับนะคะความคาดหวังทั่วไปราคาซื้อขายชิบะไม่พบแรงกดดันขาลงแม้แต่น้อยนะคะในขณะที่กองทัพชิบะเตรียมพร้อมสำหรับการเคลื่อนไหวครั้งต่อไปคำถาม ใหม่นะคะคำถามใหญ่ยังคงอยู่นะคะจะ เกิดอะไรขึ้นกับมูลค่าของราคาโทเค็นชิบะเมื่อกระเป๋าเงินนะของ วายโยเกะนะคะวายโยเกะนะคะว่างเปล่าในที่สุดที่อยู่ซึ่งยังคงเต็มไปด้วยโทเค็นชิบะจำนวน หนึ่งจุดสาม ล้านล้าน ปัจจุบันมีมูลค่ามากกว่า สิบ ล้านดอลลาร์เป็นที่น่าสนใจที่ทราบว่าชิบะยังคงเป็นสินทรัพย์ที่ใหญ่เป็นอันดับที่สามในความครอบครองของ วายาเกะซึ่งคิดเป็น สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนหมุนเวียนที่ถืออยู่ในกระเป๋าเงินที่ล่มละลายนะคะก็คือแพลตฟอร์มนี้นะคะเราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะนะคะข่าวนี้พูดถึงชิบาเรียมทุบสถิติใหม่เป็นครั้งที่น่าตื่นเต้นบนขอบฟ้านะคะ อ่า ชิบะ layer ที่สอง beta Shibarium ประสบความสำเร็จอีกขั้นเนื่องจาก Utility ของมันยังคงไต่ระดับต่อไปนะคะเมื่อต้นสัปดาห์มีรายงานว่า Shibarium beta นะคะ Plus Paynet ได้ทำลายสถิติธุรกรรม สามสิบ ล้านครั้งนะคะในตอนนี้เครือข่ายถูกแซงหน้าไปนะคะภายในไม่กี่วันโดยในปัจจุบัน Shibarium มีการทำธุรกรรมทั้งหมดมากกว่า สามสิบเอ็ด ล้านรายการจากข้อมูลจากนะคะ PulsePay Scan จำนวนธุรกรรมทั้งหมดบน Shibarium Testnet อยู่ที่ สามสิบเอ็ด นะคะ สามสิบเอ็ด ล้านซึ่งบ่งชี้ว่า Utility ของมันกำลังเติบโตอย่างมากจำนวนบล็อกทั้งหมดก็เพิ่มขึ้นเช่นกันโดยปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่ง ล้านกว่านะคะตอนนี้อยู่ที่ Wallet อยู่ที่ สิบเจ็ด ล้านกว่าซึ่งบ่งชี้ถึงการเติบโตนะคะของ Shibarium ยังคงได้รับความ สุขในยุคใหม่สำหรับชิบะในขณะที่ทีมพัฒนาชิบะประกาศการมาถึงของฤดูร้อนของนะคะ Shibarium อย่างเป็นทางการเวลาที่น่าตื่นเต้นบนขอบฟ้านะคะลูซี่เจ้าหน้าที่ระบบนิเวศของชิบะบอกใบ้ถึงช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นบนขอบฟ้าในทวิตนะคะลูซี่อธิบายว่าในขณะที่ราคาอาจจะดูจืดชืดเนื่องจากภาวะตลาดที่ ตกต่ำฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาวกำลังจะมาถึงเมื่ออารมณ์จะสดใสและข่าวดีเริ่มผุดขึ้นเหมือนดอกไม้ไฟเธอ เธอเสริมว่าความลั้นจะกลับมาและราคาอาจสูงขึ้น เมื่อพูดถึง Shibarium นะคะ ลูซี่กล่าวว่า Shibarium ไม่ได้แค่โครงการปั๊มทิ้ง แสดงถึง เทคโนโลยีที่แข็งแกร่งพร้อมศักยภาพในการเติบโตอย่างมากในอีกหลายปีข้างหน้านะคะ อ่า นี่ก็คือข่าวนี้ค่ะ เราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะ ชิบะนำคุซาม่าไปพูดในการประชุมค่ะนะคะ ก็เป็นการแถลงอยู่ในทวิตเตอร์ของหัวหน้าคุซาม่านั่นเองว่าเขาจะ ไปเปิดพิธีนะคะ ก็คือจะไปพูดในที่ประชุมนั่นเองนะ ก็ข่าวเหมือนกันนะคะ นี่ก็ข่าวเช่นเดียวกันค่ะว่าเดฟนะคะของชิบะยืนยันเป็นผู้บรรยายในการประชุมที่กำลังจะมีขึ้นนะคะ ก็คงจะพูดถึงโปรเจกต์แผนการต่างๆของชิบะรวมถึงถึงเอกสารข่าวจะเหมือนเหมือนกันนะคะ ดิฉันก็คงจะไม่ได้อ่านนะคะ อ่านี่ก็คือข่าวทั้งหมดของ Shibarium ที่นำมาแบ่งปันวันนี้ค่ะนะคะ เราดูทรงของ Bitcoin นะคะเพื่อนทรงของ Bitcoin ค่อยๆไต่ขึ้นค่ะ มันจะเป็นการดีดตัวหรือไม่นะคะสำหรับ Bitcoin นะคะ อ่าคลิปนี้ก็คงแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนสำหรับชิบะนะคะ ถ้าสะกดภาษาไทยภาษาอังกฤษอะไรผิดพลาดต้องขออภัยนะคะ คลิปนี้นะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้นะคะ และก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่มาติดตามและก็นะคะส่งกำลังใจให้ด้วยการกดคอม กดไลค์และคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลย ขอบคุณล่วงหน้าก่อนเลยนะคะ ดิฉันก็จะปิดท้ายด้วยคำเตือนนะคะ ทุกคลิปจะมีคำเตือนต้นและท้ายเสมอนะคะ เพื่อป้องกันนักลงทุนมือใหม่ๆหรือคนเก่า แต่มาเจอดิฉันกล่าวราคาพอดีหรือมามาเจอมาเจอการวิเคราะห์ราคาพอดีนะ ฟังไม่ได้หมดนั่นเองและก็ไปลงทุนทันทีนะคะ เพราะมันจะเกิดความเสี่ยงนะ ถ้าเราขาดความรู้ความเสี่ยงมีแน่นอนค่ะ ความรู้ในที่นี้มีอยู่สองอย่าง คือเหรียญที่เราจะไปลงทุนเราต้องรู้โครงสร้างพื้นฐาน เหรียญนี้คืออะไรมันสร้างขึ้นมาเพื่ออะไร และรู้ที่สองคือรู้จุดเข้าที่มันคุ้มทุน จุดเข้าที่ทำให้เราไม่ติดดอยนะคะ จุดเข้าตรงไหนที่มันทำให้เราได้กำไร เราต้องรู้ค่ะนะคะ เราได้ยินกันมาเยอะว่าซื้อตอนที่มันถูกขายมันแพง แต่เรามักจะกระโจนเข้าไปติดดอยทุกทีเลย ตรงนี้ต้องหาข้อมูลความรู้ค่ะนะคะ วันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ